ครับกลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่อง AHi Channel ก็รักเป็นประจำทุกวันสายมา <laughs> วันนี้สายนะครับโอ้เกิดเหตุการณ์เกิดผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะผมบันทึกไปเรียบร้อยเลยจะขึ้นในท่านเรียบร้อยปรากฏว่าเสียงไม่มา <laughs> เสียงไม่มีโอ้ยต้องมาทำใหม่ครับทั้งอ่าทั้งนี้ด้วย Executive Channel ด้วย AHi Channel ด้วยโอ้ทำใหม่เหนื่อยเลยครับทำใหม่ <laughs> เสียงไม่มีโทษไม่ <laughs> สีลืมเสียบไมค์เดี๋ยวจะไปหาไมค์จะเป็น wireless แล้วครับลืมเสียบไมค์ครับลืมเสียบสายไมค์ครับไม่มีเสียงเลยโอ้ยต้องมาทำใหม่เนาะ <laughs> ทำไมมันจะเหนื่อยขนาดนี้อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็ชอบอยู่แล้วพูดหลายรอบแล้วสี่รอบนะถ้าก็พูดสี่รอบนะครับสองรอบสองรอบสองไปสองกลับมันก็สี่รอบพอดีหนึ่งรอบหนึ่งรอบสองรอบสามรอบสี่รอบครับพูดไป <laughs> อ้าวตามนี้ไม่พูดมากนะวันนี้ไม่พูดมากนะมาสายแล้วไม่พูดมากเลยครับ นะไม่พูดมากเลยเด็ก Executive Channel ก็ตามนั้นเลยกันนะว่าไปตามนี้นะพรุ่งนี้พรุ่งนี้อย่าลืมนะท่านใดที่สมัครไว้แล้วนี่คือช่อง AHi Channel คือรักนะเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จรงโชควิจโรคธาตุมาพูดคุยกับท่านเป็นประจำมาแนะนำตั้งรวยถูกดูดวงให้เป็นไม่เยี่ยมความสำเร็จสองดาวเอ็ดเป็นสถิติกันเลยจริงๆเมื่อวานนี้ก็สุดยอดอยู่แล้วนะไม่พูดมากนะวันนี้ไม่พูดมากนะครับขอบคุณนะครีมน้ำมันมาบาอยู่นะหน้าใสเด้งดึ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 งนะเสือบูสูตรพิเศษหน้าใสปิ้ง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  <laughs> วันนี้มาสายเราไม่ต้องพูดมาแล้วกันนะก็อย่าลืมนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้นะจิบกาแฟนะส่วนวันเนี้ย ท่านใดที่ไม่ได้ไปจิบกาแฟพรุ่งนี้บ่ายๆเย็นๆนะประมาณสักอ่าสิบเจ็ดนาฬิกาผมจะสัมมนาออนไลน์นะสัมมนาออนไลน์นะสี่สิบห้าท่านท่านก็สามารถแจ้งความประสงค์ไปได้นะแจ้งความประสงค์ไปได้นะผมส่งรายละเอียดให้ท่านนะท่านใดที่ไม่ได้ไปสัมมนาพรุ่งนี้ไงก็คือให้โอกาสท่านส่วนท่านใดที่ไปสัมมนาพรุ่งนี้ก็แล้วก็ไปตามเดิมนะเวลา เก้าโมงสี่สิบห้านาทีเจอกันที่ที่เดิมนะห้องประชุมนะห้องประชุมที่เดิมเลยนะครับท่านใดที่ไปท่านใดที่จองไปแล้วยังไม่ทราบว่าจะไปที่ไหนนะแจ้งผมไปนะเดี๋ยวผมส่งพิกัดให้ท่านนะครับตามนี้นะครับว่าไปตามนั้นเลยเอ้า วันนี้มาสายก็ไม่พูดมากนะครับขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องรายการขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับอย่าลืมนะครับแชร์ไปให้ได้นิดหนึ่งนะครับก็ดีเหมือนกันนะขอบคุณที่สนับสนุนช่องรายการท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องรายการก็ตามนี้เลยครับธนาคารออมสินศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์สามสองสองสี่หกพุทธิพงศ์อินทรหานะครับขอบคุณเสียนะครับที่สั่งทุเรียน หลงลับแลที่พูดไปเมื่อวานขอบคุณมากๆนะครับโน่นจะได้กินก็กรกฎาโน่นครับ อย่าจองไว้ก่อนนะไม่จองไม่ได้นะครับเนี่ยหลงลับแลเนี่ยไม่จองไม่ได้เลยไม่จองไม่ได้เลยนะครับเต็มเต็มนะเมื่อวานนี่เต็มเต็มใครอยู่ใกล้ชิดอาจารย์เมื่อวานรับเต็มเต็มนะโอ้โห เต็มเต็มเลยเมื่อวานใครอยู่ใกล้ชิดอ้าววันนี้ไม่พูดมากใครอยากเรียนก็สมัครไปใครอยากได้คัมภีร์รวยก็เดี๋ยวผมมาแจ้งให้ทราบทีหลังนะหวานไปไวๆเร็วๆนิดหนึ่งนะ มาสายมาสายมาเร็วไปไปสายไปเร็วหน่อยแล้วกันวันนี้อาจจะวิเคราะห์ไม่ค่อยอันนั้นนะครับเพราะสายมากนะครับผมอัดนี่โอ้โหไปจะอัดอีกรอบหนึ่งเนี่ยบ่ายโมงเลยนะเนี่ยอาจจะขึ้นในท่านเดี๋ยวจึงบ่ายสองโมงครึ่งหรือเปล่านะสองโมงครึ่งมีเรียนด้วยนะสองโมงครึ่งมีเรียนแต่ว่า สองโมงครึ่งมีเรียนด้วยนะอ่าเดี๋ยวผมหาก่อนครับหาแผ่นก่อนเนี่ยเพราะจะหาแผ่นอีกโอ้ยมันจะหาแผ่นอีกเพราะผมไม่ได้อ่านั้นไว้ก่อนหาแผ่นอีกครับอ่าหาแผ่นหาแผ่นก่อนหาแผ่นก่อน <laughs> หาแผ่นเสียง <laughs> หาแผ่นอ้าวตามนี้มาตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยอ้าวจัดไปตามนี้อ้าวมามายังเนี่ยเอามายังเอามามามาโอเคมาแล้วมาแล้วเอาไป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  <laughs> มาเร็วๆไปเร็วๆได้ไวได้ไวคือรู้ก่อนได้ก่อนเนี่ยที่ผมบอกว่าถ้าท่านเรียนรู้แต่ท่านมันต้องมารอผม รู้ก่อนได้ก่อนรออาจารย์อาจจะพลาดโอกาสใช่ไหมถ้าจะรู้ก่อน super win นี่ได้แต่เช้าไปแล้ว super win แต่เช้าแล้วสองรอบไปแล้วนะ super win เนี่ยโอ้ super win นี่แต่เช้าไปแล้วสองรอบแล้วเพราะนั้นรู้ก่อนได้ก่อนนะเพราะนั้นท่านไปพรุ่งนี้นะจิบกาแฟท่านได้ super win ด้วยแต่ว่าวันนี้ท่านเข้าไปเนี่ยผมก็จะ อาจจะได้ไม่เต็มไม่เต็มหน่วยแต่ว่าผมจะพยายามเอา super win ให้ท่านถ้ามีเวลานะวันนี้นะวันนี้วันนี้วันนี้ super win มาบอกกล่าวให้ท่านรู้ไว้คือให้ให้ให้สิทธิ์ให้สิทธิ์ท่านหน่อยอ่าอ่าก็เรียกว่าเปิดโอกาสให้แต่ว่าท่านไปพรุ่งนี้ท่านได้แน่นอนอยู่แล้วนะแต่ว่าท่านได้เจ๊ไปพรุ่งนี้แจ้งมาผมให้เข้าอยู่แล้ววันนี้ท่านเข้าก่อนได้อยู่แล้ววันนี้ก็เข้าก่อนนะแต่พรุ่งนี้อย่าลืมไปนะท่านไปไม่ไปผมไม่แจ้งเตือนนะไปไปไม่แจ้งเตือนนะผมก็มีเทคนิคของผมนะถ้าท่านไม่ไปผมก็เหลือถ้าท่านไปผมก็ตามนั้น <laughs> ไม่มีเจ้าภาพ จัดไปตามนี้นะครับอ้าวว่าไปตามนี้อ้าวกลับมาดูสายรีเลทของวันนี้เลยของฮานอยออนสปาดานังนะวันนี้มีลาวด้วยนะครับ ฮานอยฮอยอันสปาดานังไปเที่ยวให้สนุกใจกลับมากระเป๋าตังค์วันนี้ แอล โอ ดี เราเจ็ดหกหนึ่งรหัสชีวิตอ่านะรหัสเลยนะเจ็ดหกหนึ่งนี่เป็นรหัสเลยนะครับเนี่ยเต็มเต็มเลยนะนะท่านรู้แต่เช้าใส่แต่เช้านะเจ็ดหกหนึ่งเนี่ยอาจจะมาแต่เช้าได้แต่ว่าวันนี้ไม่มีเหมือนนะครับพอไม่มีเหมือนปุ๊บก็จะเจอแปดเจอสามก็แปดหนึ่ง แปดหก แปดเจ็ดอ่าสามหนึ่ง สามหก สามเจ็ดนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเราเจอแปดกับหกนะเจอแปดกับหกก็เจ็ดหกได้แปดหก สามหกนี้ได้นะครับจัดไปตามนี้นะสายดีเลยเอาไปดูสายอ่าสายหวานยาวสายหวานยาวสายหวานยาววิเคราะห์เจาะจัดตามระบบนะอ่า ดี เจ อาร์ ท่านไปดูใน Executive Channel นะ Executive Channel ก็ขออภัยท่านด้วย Executive Channel ท่านอาจจะต้อง นิดหนึ่งส่งอีเมลผมแล้วก็ค่อยดูนะครับเดี๋ยวผมกำลังพิมพ์ให้ใช้ระยะเวลานิดหนึ่งด้วยเหมือนกันเพราะจะพิมพ์อีเมลทั้งเข้าไปก็จะใช้เวลานิดหนึ่งแต่วันนี้ก็ยังไงไม่รู้นะขึ้นสายแล้วอาจจะขึ้นสาธารณะท่านเลยก็แล้วแต่นะวันนี้นะ Executive Channel นะแต่ผมไม่อยากขึ้นสาธารณะไงนะตามนี้แล้วกันนะก็ว่าไปตามนั้นได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นก่อนนะก็ต้องขออภัยท่านด้วยที่ท่านเป็นสมาชิกแล้วบางทียังนั้นไม่ได้มันขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อยใน Executive Channel นะเอานี่สายวันยาวสายวันยาวตามนี้นะแล้วก็ตามนี้เลยสามกับแปดทำอะไรได้ตังค์ใช่ไหมอ่าห้ากับหกเป็น โอ เอส ก็เจอหกก็มีแปดหก สามหกก็จัดไปตามนี้แล้วกันอ้าวทำไมอันนี้มันมีสามสองมาซ้ำกันนะครับอ่าอันนี้ผมขอเปลี่ยนกลางอากาศแล้วกันแปดสองนะครับเป็นแปดสองนะครับอ่าตามนี้เลยนะครับแปดสองนะแปดสองนะตามนี้นะ อ้าวนี่สายวันยาวนะอ่าไปดูลาวเลยแล้วกันนะไปดูลาวเลยครับไปดูลาวเลยไปสายลาวเลยครับสายลาวสายลาวผมขึ้นมาช้าผมไม่ได้วิเคราะห์เยอะนะครับวันนี้นะไม่ได้พูดอะไรมากมายด้วยเพราะว่าผมพูดสองสามรอบสี่รอบแล้วก็คอแห้งเลยนะเสียงแห้งเลยครับเพราะว่าเสียงไม่มีนะโอ้ต้องขออภัยท่านด้วยที่มาช้ามากมายแต่ไม่เป็นไรนะอันนี้ก็ไม่มีเหมิดนะครับลาวไม่มีเหมิดนะรีเลทมันไม่มีเหมิดครับแต่ แอล ดี มันหกสี่แปดนะหกสี่แปดเจอแปดนะเพราะเจอแปดใน เค เอ็น นะเจอแปดใน เค เอ็น จะแปดมาแล้วแปดห้าแปดสี่แปดเจ็ดแปดหกนี้ก็ได้นะแปดห้าแปดสี่แปดเจ็ดแปดหกถ้ารู้หลักหน่วยท่านเอาหลักหน่วยมายิงด้วยนะตามนี้นะครับนะแปดสี่แปดห้าแปดหกนะสายรีเลทนะไปดูสายวิเคราะห์เจาะจากระบบของเราเป็นยังไงก็สายวิเคราะห์เจาะจากระบบของเราเนี่ยผมว่าใกล้เคียงกับฮานอยนี่แหละเพราะว่าฐานเลขมันมาจากฐานเดียวกันไงฐานเลขมันมาจากฐานเดียวกันฐานดาวอ่ะเรียกฐานยิงดาวมาจากฐานเดียวกันเพราะนั้นก็จะมาจากฐานเดียวกันนี่สายวันยาวของเราด้วยนะสายวันยาวของเราด้วยครับสายวันยาวของเราแต่ว่าสามกับแปดทำอะไรได้ตังค์นะก็ตามนี้เลยสอง สามหกสองสามหกแปดสามแปดสามหกแล้วก็แปดสองตามนี้นะตามนี้นะครับว่าไปตามนี้เลยนี่ของเรานะครับสามกับแปดทำอะไรได้ตังค์แต่ว่าตรงนี้เจอโอเอสห้ากับหกไงถ้าห้ากับหกท่านก็เจอตรงนี้ก็มีแป๊กแปดหกครับถ้ามันชนกันตรงนี้ก็แค่แปดหกนะแปดหกจะมาไหมล่ะอยากให้มานะของเราอะนะก็อยากให้มาของเราเอาสายวันยาวไปดูสูไปดูสูตรครับไปดูสูตรสูตรลาวนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะคราวที่แล้วมาเต็มๆนะสูตรลาวนี่คราวเต็มเนี่ยเนี่ยของผมมันอัดมากแล้วหน้ามันจะดำอย่างนี้หน้าจอมืดนิดหน่อยนะครับอ่ะ จอมืดนิดหน่อยครับรอมันนิดหนึ่งครับมันกำลังโหลดอยู่เนี่ยมาแล้วครับเนี่ยสายหวานยาวลาวก็มาตามเดิมแล้วเดี๋ยวผมคลิกสูตรให้ดูก่อนครับสูตรดูนะอันนี้พูดไปแล้วเมื่อกี้เอาสูตรสูตรครับสูตรสูตรเนี่ยถ้าตามนี้สูตรเนี่ยท่านดูตรงนี้ก็เดี๋ยวผมหลบให้ท่านนิดหนึ่งก่อนครับหลบให้ท่านนิดหนึ่งท่านจะได้ผมจะได้ไม่บังท่านอ่ะ อ่าหลบให้ท่านนิดหนึ่งจะได้ไม่บังอ่ะครับตามนี้นะซิมลาวก็เจ็ดหกห้าสี่ เจ็ดหกห้าสี่ท่านเจอตัวนี้นะเจ็ดหกห้าสี่อันนี้ห้ากับสี่เราเจอห้ากับสี่แต่ว่าเรามาเจอตัวนี้คือเจอสี่ สี่ตัวเดียวโอ้โหสี่ตัวเดียวมันเยอะนะสี่ตัวเดียวท่านไปยิงสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่ศูนย์ผมไม่วงกลมให้นะท่านพิจารณาเอาแล้วกันถ้าเอาตามนี้ท่านดูตรงนี้ศูนย์หนึ่งหกห้าแปดก็ก็มีแค่สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่ห้าสี่หกท่านจะเอาไหมล่ะเพราะอยู่แถวเดียวกันนะนะถ้าไม่เอาก็เหลือแค่สี่ห้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งแค่นั้นเองเนี่ยครับสี่ศูนย์สี่หนึ่งแค่นั้นเองถ้าสี่ไม่มาอาจารย์สี่ไม่มาก็แปดกับเก้าดิครับตรงนี้แปดกับเก้าแปดเก้ายิงอะไรครับก็ยิงห้านี่ไงเพราะเจอห้าตรงนี้ครับเนี่ยเจอห้าตรงนี้ก็เจอห้าเลยก็แปดห้าเก้าห้าแค่นั้นเองถ้าสี่ไม่มานะถ้าสี่ไม่มาก็แปดห้าเก้าห้าจัดเต็มแปดห้าเก้าห้าจัดเต็มนะตามสูตรนะตามสูตรนะครับอ้าวส่วนท่านใดที่อยากจะเข้าไปวิเคราะห์ให้มันลึกซึ้งมากกว่านี้ก็ติดตามทาง Executive Channel นะผมวิเคราะห์ให้มากกว่านี้นะครับอันนี้ก็ ว่าไปตามนี้แล้วกันก็ขอไปตรงนี้ผมได้วิเคราะห์เยอะนะเพราะเนื่องจากว่าผมพูดเยอะวันนี้ก็คือไม่มีเสียงไงก็เลยตามนี้แล้วกันนะก็ขอทุกทุกอย่างครับมันอยู่ที่ตัวเราด้วยส่วนหนึ่งนะอย่างที่ผมพูดอยู่ย้ำอยู่เสมอว่าเรามีศักยภาพทุกคนเพราะการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเรามีศักยภาพแน่นอนอยู่แล้วการที่เราเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากแล้วศักยภาพเรามีแน่นอนเพราะเราเคยชนะมาครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตเราแล้วที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับเพราะนั้นผมเคยพูดครั้งหนึ่งว่าการที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยที่เรามีศักยภาพเราเคยชนะอันยิ่งใหญ่มาแล้วคืออะไรครับ ในโลกนี้มนุษย์เนี่ยมีแค่เจ็ด เจ็ดพันล้านคนใช่ไหมแต่สรรพสิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกนี้ไม่ว่าสิงสาราสัตว์อะไรต่างๆมันมีมากมายมหาศาลเป็นล้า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 นนะเป็นล้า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 นแต่ว่ามนุษย์มีแค่ เจ็ดพัน ล้านคนเองใช่ไหมการที่เราเกิดเป็นมนุษย์นี่ยิ่งใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมศักยภาพมนุษย์นี่แน่นอนชัดเจนมากๆนะครับสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างท่านต้องดึงศักยภาพของตัวเองท่านออกมาให้ได้ถ้าท่านดึงไม่ได้นะวันที่ห้าที่หกเราไปนครนายกเพื่อไปดึงศักยภาพของท่านมาเพื่อไปยกชีวิตของตัวเองให้รุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นท่านสมัครไปนะวันที่ห้าที่หกเมษายนนะเราไปสัมมนาสัญจรนะสัมมนาสัญจรที่นครนายกนะเก้าท่านแค่นี้เองนะเก้าท่านแค่นี้เองนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะผมบอกแล้วการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเงินไปยิ่งยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มหาศาลได้ยากยังไงเนี่ยผมมาพูดให้ท่านฟังทีหลังนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขยิ้มสดใสรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ